เราเริ่มกันเลยนะ ค่ะสำหรับเรื่องนี้ค่ะ เราไม่หลับ คือว่าจุดเริ่มต้นในการหยิบเรื่องนี้มาถ่ายทอดบนจอไทยพีบีเอสเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นคะจากอะไร
คือทางไทยพีบีเอสก็จริงๆก็มีแนวคิดการทำซีรีส์ทำละคร จะเห็นว่าชุดนี้3เรื่องเนี่ยมันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเราเรียกภาษาชาวบ้านเรียกว่าฮิวใจคนนะคือ ทั้ง3เรื่องเนี่ยมันจะฮิวใจคนแต่ว่า คนในสังคมมันก็จะมีความหลากหลายแตกต่างกันไป อย่างเรื่องคืนนี้ผมนอนไม่หลับเนี่ยมันก็จะเป็นการ ฮิวใจคนที่เรียกว่าเขาแตกต่างกับพวกเราหรือกับใครๆหลายคนในเรื่องทางเพศนะครับแต่ว่าชีวิตเขาก็จะมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจมีปัญหามีอุปสรรคมี บททดสอบในของชีวิตมากมายหลายหลาก เราก็ทำเรื่องนี้ขึ้นมา จริงๆก็น่าจะเหมือนเป็นเรื่องแรกๆของไทยพีบีเอสที่ทำเรื่องเกี่ยวกับ เราเรียกว่าอะไรดีฮะเรื่อง
เรื่องเล่าเรื่องผู้มีความหลากหลายทางเพศ
ความ หลากหลายทางเพศ นะครับ ส่วนรายละเอียดก็เดี๋ยวให้ผู้กำกับเขาเล่าให้ฟังดีกว่าว่ามันเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
ผมโยนดีไหม
ดีค่ะพี่ ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นคะทำไมถึงหยิบเรื่องนี้มาให้ไทยพีบีเอสแบบลอง
ไทยพีบีเอสหยิบพี่มาค่ะหยิบทีมงานเรามานะคะจริงๆไทยพีบีเอสเป็นคนช็อปนะคะเอาพวกเรามาทำค่ะก็ต้องขอบคุณนะคะสำหรับโอกาสดีๆนะคะ ขอบคุณไทยพีบีเอสด้วยที่ให้โอกาสพวกเราจริงๆโปรเจกต์คืนนี้ผมนอนไม่หลับเนี่ย จะต้องบอกว่าเป็นโปรเจกต์ในฝันของก๊อฟเลยนะคะเพราะก๊อฟ รอที่จะได้เล่าเรื่องรอที่จะได้ทำงานที่ บอกว่าผู้มีความหลากหลายทางเพศเราก็มีชีวิตไม่แตกต่างจากทุกคนในสังคมก๊อฟก็รอมานานมากที่จะได้มีโอกาสได้เล่าเรื่องแบบนี้ โอ้ยเกือบ เรียกว่าเป็นโปรเจกต์ในฝันแล้วก็มาเจอกับทีมงานในฝันนะคะที่บอกว่าช่วย support ก๊อฟหมดเลยไม่ว่าเราจะคิดอะไรอยากทำอะไรนักแสดงทีมงานทุกคนเนี่ยก็ support ให้เรื่องราว เรื่องนี้ออกมาแบบสมบูรณ์ที่สุดก็ต้องบอกว่า ดีใจนะคะเพราะว่ามันเป็นเรื่องราวที่เล่าชีวิตมนุษย์ปกติจริงๆไม่ว่าคุณจะเป็นคนผู้มีความหลากหลายทางเพศหรือไม่ใช่ผู้มีความหลากหลายทางเพศแต่เราก็มีชีวิตที่ไม่แตกต่างกันเราสามารถเป็นผู้สูงอายุเราพูดเรื่อง การอยู่ร่วมกันของวัยต่างๆคนต่างวัย เราอยู่ร่วมกันนะคะแล้วคนที่สูงอายุอ่ะมันตั้งคำถามว่า ยังมีความฝันอยู่หรือเปล่าด้วยซึ่งตรงนี้ก็ แบบทัชใจมากแล้วก็อยากจะเล่ามากๆเพราะว่าเรารู้สึกว่าเรามักจะมองว่าคนแก่นะคนสูงวัยนะกำลังจะไปแล้วแต่จริงๆแล้วคนเหล่านั้นนะเขามีความฝันอยู่หรือเปล่าเขาอยู่กับความฝันเขายังไงเขาเติบโตมาด้วยความฝันของเขาและเขายังสามารถฮิวจิตฮิวใจกันในการอยู่ร่วมกันของพวกเขาอยู่ด้วยเราอยาก ให้ดูทุกคนอยากได้ดูเรื่องนี้จริงๆเพราะว่ามันฮิวใจอย่างที่พี่บอกจริงนะคะดูไปกำกับไปก็ร้องไห้ไป แล้วก็
เหนื่อยนะ
ไม่ใช่ค่ะพี่
เหนื่อยใจกับนักแสดง
ไม่ใช่มันอินในแต่ละแบบฉากแต่ละ moment เนี่ยที่เราพอพูดถึงผู้มีความหลากหลายทางเพศใช่ไหมคะแล้วพอได้อยู่ในสังคมได้อยู่ในบทที่เห็นความเป็นมนุษย์ของทุกคนแล้วเราดูไปกำกับไปก็นั่งน้ำตาไหลไปรู้สึกว่ามันตื้นตันในสิ่งที่แบบกำลังจะได้ออกมาให้ผู้ชมได้ชมกันนะคะ พี่ก๊อฟเชิญค่ะพี่ก๊อฟ กับพี่ก๊อฟเนี่ยค่ะ
นะครับ
ก๊อฟ
กับแรกก่อน
ก๊อฟ
ยังไงคะหยิบยกเรื่องจริงที่ไหนยังไงมาเล่าคะ
คือเริ่มต้นก็คือว่า ทางไทย PBS ครับต้องการที่จะหยิบยกประเด็นขึ้นมาก็คือกลุ่มของสังคมผู้สูงวัยแต่ทีเนี้ยพอเราพูดถึงสังคมผู้สูงวัยอะครับจะมีกลุ่มนึงที่เรามักจะถูกละเลยเสมอก็คือกลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดว่าเราดูซีรีส์วายในปัจจุบันนะครับเราจะพบว่าส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มวัยรุ่นเนาะแต่ไม่มีใครพูดถึงเรื่องของพวกเรา แล้วเรารู้สึกว่าเรื่องนี้ดีใจและเป็นเกียรติมากๆนะครับที่ทางไทย PBS ให้โอกาสพวกเรามารวมถึง ได้ร่วมงานกับทางพี่ก๊อฟธันวารินได้ติดตามผลงานพี่ก๊อฟมากแล้วก็ นักแสดงทุกท่านนะครับต้องบอกว่าได้รับเกียรติจากทุกท่านเลยจริงๆครับ ก็รู้สึกว่ามาเติมเต็มให้เรื่องนี้ เป็นที่ชื่นชมเนาะแล้วก็ดูจาก engagement จากที่เราปล่อยออกไปอะครับตั้งแต่ภาพแรกเนี่ย ตั้งแต่บอกว่าโอ้โหภาพแรกภาพเดียวนี้สะเทือนนะสะเทือนทั้งวงการนะครับปกติแล้วเราพูดถึงไทย PBS เนี่ยพูดถึงละครอิงประวัติศาสตร์แต่อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เราเปิดมิติใหม่นะครับกับเรื่องของการทำซีรีส์เกย์เต็มตัวนะครับก็ลองรับชมดูนะครับ
แล้วนะคะพี่เสิร์ฟค่ะ
ครับก็ รู้สึกดีใจมากครับที่ได้เล่าเรื่องของLGBTQ ที่ปกติเราเห็นในสื่อเราจะเน้นที่ตัว G ใช่ไหมครับแต่นี้เรามีทั้ง L T แล้วก็มี I A มีอะไรอย่างเงี้ยครับมี A ด้วยอะไรอย่างงี้แล้วก็รู้สึกว่า เราเล่าเขาที่เป็นมนุษย์เป็น ความปกติสามัญจริงๆเราเห็นเลือดเนื้อเห็นความเป็นธรรมดาของเขาจริงๆครับ
พี่ลิฟค่ะ เราบทบาทพี่ลิฟก็จะร่วมรัก
พี่ลิฟไม่ใช่พี่ออยนะครับ
ลิฟ
ครับเรื่องนี้ดีกว่าว่าแปลงโฉมเป็นนี้เลยค่ะ
ไม่ได้เรียกว่าแปลงโฉมนะฮะเรียกว่า เปลี่ยนลุคดีกว่า ใช่แต่มันไม่ได้บอกว่าเป็นลุคที่สาวหวานอะไรแบบนั้นไม่ใช่นะมันก็คือจะเป็นชีวิตจริงของบุคคลคนหนึ่งซึ่งก็คือใช้ชีวิตในสังคมนี่แหละฮะแต่ด้วยความที่เขาเป็น LGBTQ ใช่ไหมมันก็ต้องมีแบบ เรื่องของความรักเรื่องของภูมิหลังเรื่องของเพื่อนเรื่องของ หลายๆอย่างในสังคมใช่
ได้ข่าวว่านำไปใช้ที่บ้านด้วยบทติดในบ้าน
ไม่ติดครับผมไม่ติดเรื่องนี้ไม่ติด
แต่ติดนะคะ
ครับ
เขาจะรู้หมดแล้วนะคะ
โอเคนะ
สามสาวเลยค่ะนึกว่า
ค่ะ
เรื่องราวยังไงคะสามท่านที่เจอกันแล้วพี่บินก็ดู ยังไงคะ
อ๋อ อยู่กับลูกว่า
โอเคโอเค
เรียงลำดับ
เรียงลำดับ
ยังไงคะพี่ป้า
ค่ะ ก็ดีใจที่ได้อยู่ในโปรเจกต์นี้ค่ะเพราะว่ามันพูดหลากหลายเรื่องราวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ วัยกลางคนนะคะ เรื่องสังคมผู้สูงอายุเรื่องความหลากหลายทางเพศเรื่องสุขภาพด้วยโดยเฉพาะของว่าเองก็ในเรื่องก็จะได้พูดเรื่องราวแบบสุขภาพบางอย่างที่เขาเรียกว่าพูดให้มันเหมือนชีวิตประจำวันคนดูก็จะได้ไอเดียความรู้ไปด้วยแต่ว่าไม่ได้รู้สึกว่าเราพยายามจะ สอนหรือบอกมันเป็นการพูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ยว่าเลยรู้สึกว่าเรื่องนี้มันมีแมสเสจที่ดีอยู่เยอะมากๆเลยค่ะ
ตัวราคายังไง
ส่วนใหญ่บทของ LGBTQ เนี่ยค่ะความสำคัญในตัวละครอาจจะเป็นไม่ได้มีความสำคัญมากแต่ในละครเรื่องนี้เนี่ย เราชูเขาเป็นบทนำแล้วมันมีความหลากหลายในเรื่องของ character แล้วยังมีมิติของตัวละครด้วยที่เกิดขึ้นนะคะอยากให้ คือมันมีมุมที่ หลายคนอาจจะมองแล้วมันเป็นเรื่อง เป็นไปได้หรอมันเกิดขึ้นได้หรอโดยเฉพาะบทที่เขาได้รับเนี่ยมันมี
ใช่เพราะเราเล่นคู่กัน
เราเป็นคู่กันใช่ เราเล่นเป็นแฟนกัน
ใช่เราเล่นเป็นแฟนกันค่ะ
เราเล่นเป็นแฟนกันเราเล่นเป็นแฟนกัน
คือถึงบอกว่ามันคือ ความที่เราแบบเชื่อในตัวละครด้วยเนาะคืออยากให้คนดูมาดูความที่เราแบบทุ่มเทเป็นนักแสดงแล้วก็เชื่อในตัวละครแล้วก็พยายามที่จะเข้าใจคือตอนก่อนจะเริ่มโปรเจกต์อะพวกเรา research หาข้อมูลศึกษาเวิร์กช็อปคือมันไม่ได้แบบ ไม่ได้มาเราก็เล่นเลยคือเราทำการบ้านกับมันมากๆทั้งทีมเลยด้วย
ด้วยละครนะคะถ้ามองในมุมของคนที่ชมอ่ะก็รู้สึกว่า เขานำเสนอเรื่องธรรมชาติของโลกมนุษย์ใบนี้ผ่านตัวละครที่มีความพิเศษแค่นั้นเองละครไม่ได้แบบว่าเอาเรื่องเหนือจินตนาการอะไรใดๆมาเพียงแต่ว่ามุมบางมุมที่ไม่เข้าใจคนบางสังในสังคมอาจจะไม่เข้าใจอาจจะมองไม่เห็น ในละครกำลังจะเล่าให้ฟังกำลังจะบอกให้ฟัง
ใช่ค่ะ
แล้วพี่นะคะไปอยู่มาทำไม
เป็นมือที่สาม
ผู้มีความหลากหลายที่แท้จริง
คือดิฉันเป็นคนที่มีความหลากหลายทางเพศที่แท้จริงเกิดกับตัวเองจริงๆก็ คือมันทำให้รู้ว่าพอละครเรื่องนี้ถ้ามัน on air ไปมันทำให้รู้ว่าเพศสภาพอ่ะมันไม่สามารถมากำหนดความรักของคนได้
ถูกต้อง ความรักก็คือความรัก
ความรักก็คือความรักเราสามารถจะรักเพศไหนก็ได้เราสามารถจะกินอยู่กันแบบ สามีภรรยากับเพศไหนก็ได้ถ้าเรารักกันน่ะไม่รู้จะพูดว่ายังไงแบบ มันถ่ายทอดมันเป็นคำพูดไม่ได้ค่ะเพราะว่าอันนี้มันคือตัวอินเองจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า เมื่อ10 กว่าปีที่แล้วอินตามจีบลูกหว้า แล้วพอโผล่มาอีกทีอินแต่งงาน
ใช่มาเจอเขาอีกทีคือเขามีแฟนเป็นผู้ชาย
เหมือนเลย
หมดเลยเหรอหรือว่าเรื่องนี้เรื่องจริง
อันนี้คือเรื่องจริงในชีวิตจริง
ชีวิตจริงไปเลย อยากได้
เชิญค่ะ
ดูเลยนะคะเลย สองหนุ่มข้างหลังนิดนึงเดี๋ยวขอเป็นไมค์พี่ปู นิดนึงค่ะ
รับนี้ค่ะ
มาเจอกันแล้ว
อันนี้น่า
ว้าย
แม่ดันเหรอคะ
ฮะ
แม่ดันทำไม
ก็ตอนแรกปฏิเสธไม่เล่นเพราะว่าอยู่เบื้องหลังมาตลอดแล้วก็แบบพออ่านเรื่องต้องบอกว่าเรื่องโดนใจมากนะครับแล้วก็กลายเป็นว่า ตื่นขึ้นมาปุ๊บสังคมไทยเผชิญกับสังคมผู้สูงอายุเต็มที่แล้วแล้วก็ยังบทยังใจกว้างนะพูดถึงความหลากหลายทางเพศ LGBTQAI+ แบบแล้วก็ให้ความเป็นธรรมกับมนุษย์ทุกรูปแบบแล้วก็ต้องบอกว่าประเทศเราเป็นประเทศที่โชคดีที่สุดที่แบบยอมรับความหลากหลายทางเพศขอบคุณที่เปิดโอกาสให้ได้มีเรื่องเหล่านี้บนทีวีนะครับขอบคุณทางไทย PBS ด้วยนะครับแล้วก็พอเข้ากองฉันก็กลายเป็นคนแก่ที่สุดในกอง นั่นคือแบบ เขาไม่ยอมแก่ไงฉันก็ยอมรับความจริงว่าฉันแก่แล้วงานเนี้ย ขอบคุณก๊อฟด้วยนะครับก๊อฟทั้งสองก๊อฟเลยแบบดีใจมากเรื่องดีจนแบบว่าพี่ต้อแบบอ่านไปเสร็จแล้วก็น้ำตาซึมแบบว่าโชคดีที่มีเรามีเรื่องแบบนี้โชคดีที่ทางไทย PBS เลือกเรื่องนี้แล้วก็เลือกทีมมีทั้งทีมให้เข้ามาอยู่ด้วยกันเป็นทีมที่น่ารักมากเลยคือเข้ากองนี่มีความสุขมันอยู่กับเพื่อนที่แบบเราไว้ใจได้เนี่ย
ดึงน้อง
ค่ะก็ เรื่องนี้ก็ ฮิวใจ นักแสดงแล้วก็จะต้องฮิวใจท่านผู้ชมที่ได้รับชมด้วยค่ะ สั้นๆค่ะรับรอง
ไม่ spoil เลยๆอย่า
ไม่ spoil ใด
spoil นะคะนิดนึง
อ่ะมา
ในเรื่องจะได้เจอยังไงคะ
ต้องดูนะคะแล้วจะรู้ว่าชีวิตของแต่ละคนเป็นยังไง มีครบรสและบอกว่า เรื่องอื่นอาจจะไม่มีแบบนี้ถ้าดูเรื่องนี้แล้ว อยู่ในใจเลยค่ะ
น้องโดค่ะ เลยดีกว่า
อีโน่ มานี่
ยังไงคะ มาเจอแก๊งแบบตัวแม่ข้างหลังเนี่ย
ผมจะบอกว่าตื่นเต้นมากที่ได้มาร่วมงานกับพี่ๆเขาเพราะว่าพี่ๆเขาทุกคนเป็นแบบตำนานมากๆแล้วก็อันนี้เป็นงานแรกๆของผมเลยก็ยังมีความตื่นเต้นอยู่ครับแล้วก็อาจจะต้องเรียนรู้จากพี่ๆเขาแล้วก็ในเรื่องนี้ครับผมก็ดีใจมากที่ได้มาเป็นหนึ่งใน movement ละกันเพราะว่าในตัวละครของผมเนี่ยเป็นตัวละครที่ ผ่านอะไรมาเยอะไม่ว่าจะเป็นการโดนบูลลี่อะไรประมาณนั้นดีกว่าใช่ ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
ไม่เฉลยค่ะ
ไม่เฉลย
ยังไม่เฉลยยังไม่เฉลย
ก็ต้องขอบคุณพี่ก๊อฟมากๆครับเพราะว่าผมไม่เคยเล่นบทอย่างนี้เลยครับ ปกติ character จะเป็นคนนิ่งๆครับพอได้มาเล่นบทนี้ก็ทำการบ้านหนักมาก
แล้วยังไม่รู้นะด้วยว่าบทอะไร
ใช่ แต่ฝากละครด้วยดีกว่าค่ะแล้วก็พี่โต๊ะนิดนึงค่ะฝากละครแล้วฝากละครแล้วส่วนสองหนุ่มนะคะเดี๋ยวจะแยกสามนะคะผู้
ค่ะ
อ๋อ
นะคะ
พูดด้วยครับ ก็ ทางไทยพีบีเอสก็มีความตั้งใจที่จะทำละครที่ สนุกแล้วก็มีสาระให้กับผู้ชมได้รับชมกันนะครับก็ฝากละครเรื่องคืนนี้ผมนอนไม่หลับด้วยคิดว่า มั่นใจว่าดูแล้วคงไม่อยากหลับอยากนอนเพราะว่าอยากดูต่อไปเรื่อยๆครับแต่ว่าเราจะฉายแค่เสาร์อาทิตย์นะครับ
ค่ะจะได้ดูกันเมื่อไหร่คะ
วันที่11ใช่ไหมครับ
น่าจะ
11 มกราคม
11 มกราคม
11 มกราคมครับ
ตอน สองทุ่มครึ่ง เสาร์อาทิตย์ครับ
เสาร์อาทิตย์เลยใช่ครับ
ค่ะในอินเสิร์ตนิดนึงนะคะ